สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นติดกันรอยเสาประตู Accord นะคะคศจะอัปเดตให้อีกทีนะคะ มีด้านหลัง1นะคะ แล้วก็มี2 3นะคะ ฝั่งละ3รวมเป็น6นะคะ เตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ชิ้นงานนะคะ แล้วก็น้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ผ้าเช็ดนะคะ น้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ ผ้าเช็ดนะคะ ไดร์เป่าร้อนนะคะสำหรับชิ้นนี้ก็จะใช้เป็นไดร์เป่าผมก็ได้นะคะ ใช้ความร้อนมากกว่าลมแรงนะคะ แล้วก็ตัวรีดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะทำความสะอาดด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจานก่อนเลยนะคะ ฉีดให้ทั่วเช็ดให้ทั่วนะคะ เช็ดโดยรอบด้วยนะคะ เผื่อสติกเกอร์ไปโดนนะคะ แล้วก็ฝุ่นจะได้ไม่ หล่นลงมาด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดอีกรอบนะคะ ด้วยน้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการล้างคราบลื่นอีกรอบหนึ่งนะคะ ชิ้นงานเนี่ยมันจะมีทั้งฟิล์มใสนะคะ แล้วก็พวกสติกเกอร์ Kevlar ชนิด wrap รถนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นฟิล์มใสนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นฟิล์มใสก็แนะนำให้ติดแบบน้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ตามคลิปเลย แต่ถ้าเกิดเป็นพวกสติกเกอร์เกรด wrap รถนะคะ ติดสดได้เลยนะ ไม่ต้องใช้ น้ำผสมน้ำยาล้างจานแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเปิดทีละครึ่งแล้วรีดนะคะ อันนี้ก็จะติดเป็นฟิล์มใสนะคะ ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ ล้างมือด้วยสบู่หรือน้ำยาล้างจานไปเลยนะคะ ล้างด้วยน้ำเปล่าไม่พอนะคะ คราบมันยังไม่หมดนะคะ ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ติดเป็นฟิล์มใสนะคะ ก็จะใช้น้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ฉีดทั้งที่ตัวฟิล์มแล้วก็ที่พื้นผิวด้วยนะคะ ก็ทาบให้ ดูความเหมาะสมของชิ้นงานนะคะ ไม่ล้นเกินไปนะคะ ไม่ออกข้างนอกเกินไปนะคะ ทีนี้เราก็ดูบนดูล่างนะคะ ว่าโอเคมันได้ขนาดหรือยังนะคะ ถ้ามันพอดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะรีดทีละครึ่งนะคะ ฉีดน้ำผสมน้ำยาล้างจานไปก่อนเลยนะคะ เวลารีดจะได้ลื่นนะคะ รีดบนก่อนเลย ค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบ อยู่ในสถานที่ ไม่มีลมโกกนะคะ ไม่เปิดพัดลมใส่นะคะ จะเป็นลมนิ่งนะคะ จะดีที่สุด ก็ค่อยไล่ล่างไล่ข้างนะคะ ไล่น้ำให้เรียบร้อยนะคะ พอรีดไล่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เก็บขอบเก็บงานด้วยน้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำผสมแอลกอฮอล์ล้างแผลจะเป็นการล้างคราบลื่นของน้ำยาล้างจานนะคะ มันก็จะทำให้ขอบติดแน่นขึ้นค่ะ ค่อยๆเก็บงานนะคะ ทีนี้รีดขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เช็ดน้ำออกนะคะ เช็คขอบให้เรียบร้อยแล้วก็ไดใช้ไดร์เป่าร้อนหรือไดร์เป่าผมก็ได้นะคะ ถ้าเป็นไดร์เป่าผมนะคะ แนะนำว่าให้เน้นความร้อนมากกว่าลมแรงค่ะ แล้วก็เก็บขอบให้เรียบร้อยนะคะ กรณีเราติดเป็นฟิล์มใสนะคะ ช่วงแรกๆมันก็จะมีฝ้ากับลมนะคะ ฝ้านะคะจะเกิดจากน้ำยาที่เราใช้นะคะ ปล่อยไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันหายเองนะคะ ส่วนลมนะคะ หรือว่าน้ำที่ขังอยู่นะคะ ให้ใช้เข็มปลายแหลม หรือคัตเตอร์ปลายแหลมนะคะ เจาะไล่น้ำออกนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แสงแดดช่วยในการคลายตัวค่ะ พอเมื่อเราติดตั้งเสร็จหมดครบทุกจุดแล้วนะคะ ก็งดล้างอัดฉีดไปเลยสัก 5 วันค่ะ แล้วก็ในระหว่าง 5 วันนี้นะคะ เราก็คอยหมั่นเช็คนะคะว่างานที่เราติดตั้งไปเรียบร้อยสมบูรณ์ดีไหมนะคะ ถ้าเกิดไม่สมบูรณ์มีการปิดเปิดนะคะ ให้เอาไดร์เป่าร้อนนะคะ มาเป่าเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ